นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ มีหลายคนถามว่าโชคเก้าชั้นพร้อมผสมพันธุ์ตอนไหนนี่จ้ะ ตอนนี้คือผสมพันธุ์ได้แล้วนะทั้งวันจ้ะไม่ต้องรอกลางคืนกลางวันละขอให้มีน้ำเยิ้มๆอย่างนี้นะเห็นไหม เห็นไหมเมื่อเช้าน้ำเยิ้มแล้วตอนนี้เริ่มแห้งไปมั่งแล้วนะ มันจะมีกลิ่น หอมหอมหอมเหมือน น้ำข้าวหมากอะจ้ะน้ำข้าวหมาก เพื่อนๆรู้จักเนาะน้ำข้าวหมากอะมันจะหอมหอม หอมมากอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วใครบอกโชคเก้าชั้นไม่แตกหน่อนี้ของยายพินนะ อันนี้ เห็นไหมที่เคยออกดอกมาครั้งแล้วเมื่อคืนยายพินเอาแป้งทาอยู่เนี่ย ดูเนี่ย ดูลายมาเต็มเลยนะดูเนี่ยสีสวยมากเลยนะเนี่ยสองหน่อเลยหนึ่งหน่อสองหน่อเนี่ยเห็นไหม ถ้ายกยอดก็ได้เลยนะเนี่ยแต่ยายพินไม่ได้ยกยอดหรอก เขาพร้อมจะแตกเป็นพุ่มแล้วเนี่ย แค่หน่อขายเนี่ยใบหนึ่งก็ตาหนึ่งอะจ้ะถ้าแตกอะเนี่ยเพราะยายพินเคยยกยอดแล้วแตกไว้อยู่จ้ะ แต่นี่ไม่ได้ยกยอดเนี่ยเห็นไหม พอเขางามได้ที่เนี่ยเขาแตกยอดเองเลยอันนี้คือโชคเก้าชั้นนะ เมื่อกี้ยายพินไปร้านลุงบันเทิงมาเนาะไปขอเกสร โชคเก้าชั้นมาใช่ไหมล่ะ นี่ยายพินจะมาผสมให้ดูนะ ตั้งขาตั้งกล้องยังไงให้เห็นให้ให้เห็นตอนยายพินผสมเนาะ ตั้งหลักกันให้ดีก่อนนะ ตั้งกล้องก่อนนะ นี่จ้ะอันนี้เกสรที่ยายพินได้มาจากบ้านลุงบันเทิงเมื่อกี้นี้นะ เก็บห่อมาอย่างดีเลยจ้ะเนี่ย จะเป็นผลสีเหลืองๆอะส้มๆเหลืองๆอะ นี่จ้ะเห็นไหม นะ อันนี้ผู้กันจ้ะ ก็เหมือนเราผสมเกสรบอนสีอะจ้ะแต่เกสรมันจะใหญ่กว่ายายพินรู้สึกว่า เกสรมันจะใหญ่ๆกว่านะ โอ้ยร่วงหมดละ เกสรตัวผู้ยายพินไม่มีนะมีน้อยมากเลยอะ อันนี้ก็บานนะอันนี้ก็บาน อันนี้ก็รอบานอันนี้บานแล้ว นี่บานแล้ว บางบางเขาบอกเกสรบางต้นมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียอยู่รวมกันเลยบางอันก็ไม่มีตัวผู้นะ ไอ้นี่เป็นดอกหว่อน่าจะเป็นดอกหว่อเนาะอยู่ข้างล่างสุดเลยขึ้นข้างล่างก็มีนะ เกสรเลยนิดนึงเก็บไว้ได้มานิดเดียวนะ เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้ไว้ได้เป็นเดือนจากเกสรนะ หอมมากเลยหอมเหมือนกลิ่นข้าวหมาก หอมหอม ใส่ให้หมดไปเลยดีกว่าเดี๋ยววันหลังให้หาใหม่ จะได้ติดดีๆ อันนี้ใบยาวนะอันนี้ใบยาวนะแต่ที่ว่ายายพินไปขอลุงบันเทิงมาของลุงบันเทิงเมื่อกี้เป็นใบกลมแบบนี้นะ แต่ที่ยายพินชอบยายพินชอบใบกลมมันหูช้างอ่ะมันจะมีหูช้าง มีอะไรก็อะไรหลายอย่างหลายชื่อเห็นอยู่เนาะ จ้ะนะ ถ้าถ้าแก่แล้วเนี่ยใกล้สุกนะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยจ้ะอันนี้ถุงมาสวมได้แล้วเห็นไหมนี่เริ่มสุกแล้วเนี่ย แต่อันนี้นะเกสรต้นนี้นะ เกสรต้นนี้เม็ดจะใหญ่ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเม็ดเขาจะใหญ่เท่านี้นะ เห็นมือยายพินไหมเนี่ยเนี่ย ต้นนี้เม็ดจะใหญ่แบบนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวนี้ยายพินจะไปเพาะเนาะ นี่เม็ดจะใหญ่อย่างนี้นะแล้วส่วนต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้เป็นไอ้นี่นะอันนี้ยายพินเด็ดแล้วนะเพราะเขาหมดแล้วแก่หมดแล้วต้นนี้เป็นลายหินอ่อนนะต้นนี้ใบแบบนี้นะเม็ดเขาจะเท่านี้ ต้นนี้ต้นนี้เม็ดเขาจะเล็กนิดเดียวน่ะ ยายพินก็จะเอาไปล้าง เพื่อนๆเห็นไหม ต้นนี้จะเม็ดนิดนึง ส่วนต้นต้นต้นในใบกลมอ่ะใบใหญ่เม็ดก็จะใหญ่จ้ะ เห็นไหม เขาบอกเพาะขึ้นง่ายมากเลยจ้ะ วันนั้นยายพินเพาะไว้สิบเม็ดไม่รู้อยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอเลยเนี่ย อ้าวร่วงหายไปเม็ดหนึ่งละ นี่จ้ะเห็นไหม ถ้าเราได้มาเราก็มาล้างให้สะอาดให้หมดเมือกแล้วก็เพาะจ้ะ ก่อนเดี๋ยวขอยายพินดูก่อนเม็ดที่ร่วงเนี่ยวิธีเก็บเกสรมันก็ไม่ได้ยากนะแต่นี้มันไม่ใช่ยายพินไม่ได้เอาเกสรต้นนี้ไปนะ อันนี้คือ วิธีการยายพินก็เอากระดาษไปรองเหมือนเก็บจากบอนสีอะเอากระดาษไปรองแล้วก็ดีดเปาะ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 เนี่ยที่ไปเก็บของลุงบันเทิงมา เห็นไหม ไม่ได้ยากนะจ๊ะถ้าเราจะทำอะ แต่นี้ยายพินว่า มันก็น่าทำอยู่อะเนาะไม้ตัวเนี้ย มันก็โตช้าไหมมันก็ไม่ช้านะปีกว่าๆก็ได้ลูกแล้วจ้ะ ปีกว่าๆก็ได้ได้เก็บเกสรได้อะไรอะ ได้ได้เพาะอะ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือว่าถือกำเนิดปีหนึ่งนะไอ้เก้าเดือนนะท้องอะ ท้องเก้าเดือนเหมือนคนเลยนะเมื่อวานนี้พินมา หรือหลังคาไหมนะ หรือหลังคาออกเพราะว่าหลังคามันหนาจัดแล้วต้นไม้โทรม พินก็มารื้อออกโทรมหมดเลย ลายแดงด้วยโทรมด้วยยายพินก็ถามว่าจะโดนลายแดงทำยังไงพอเอาไม่ปราบไม่อยู่แล้วยายพินก็เลยปล่อยเลยอะ ปล่อยแล้วก็เก็บหัวล้างล้างล้างให้สะอาดแล้วก็มาฝัง พอฝังแล้วขึ้นใหม่อย่างสวยเลยจ้ะสวยงามมาก พาไปดู ยกยอดก็ได้ ผสมเกสรก็ได้โชคเก้าชั้นไม่ยากนะจ๊ะ พาไปดู ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวยายพินก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะเพราะงานยายพินเยอะ ก็จะต้องทำงานและมาเช้าขับรถไปตั้งยี่สิบกิโลไปเอาเกสรสวยๆมาใส่ ถ้าเราอยากได้ไม้สวยๆแล้วก็ต้องไปเอาเกสรสวยๆมาใส่จ้ะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เกสรที่สวยๆไม้เราก็จะออกมาก็คือเดิมๆจ้ะหน้าไม้เดิมๆแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเกสรเปลี่ยนแม่มันก็จะสวยขึ้นจ้ะ เดี๋ยวยายพินขอจบคลิปก่อนเนาะ เจอกันใหม่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้อะไรเนี่ยดูสี ลูกไม้ยายพิน อันไหนลูกไม้เลี้ยงไม่ทันไม่ไหวยายพินก็ เนี่ยช้างอันนี้คือด่างมิ้นนะเนี่ย เหลืองมิ้นไอ้ขาวขาวมิ้นฟูมิ้น แต่อันโน้นอะช้างเหลือง เหมือนกันจังเลยไหม เหมือนจนแยกแยะไม่ออกเลยไอ้ไหนเหลืองอันไหนขาว <laughs> ไปขอจบคลิปนี้ก่อนจ้ะ โชคดีเป็นของท่านผู้ชม